สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นชุด 2 ตัวล่างตรง 9 ชุดนะคะท่านผู้ชม B2 นะคะ เรามาดูกันว่าจะไปชนกับที่เราลงไปก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะ จะได้หาตัวที่ เด็ดๆกันนะท่านผู้ชมมาเรามาคำนวณกันเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหลักแสนค่ะหลักหมื่นหลักพันค่ะอันนี้จะเป็นรางวัลที่1นะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนค่ะที่จะเอามาคำนวณค่ะ ฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้ วิ่งหนีผลนะท่านผู้ชม ฝนตกไฟก็ดับเมื่อกี้ก็เลยต้องหยุดชะงักไปก่อนนะ ที่นี่ไฟกลับมาแล้วเรามาคำนวณต่อเลยค่ะ เลข99นะคะก็เป็น8ค่ะ8บวก1ก็แล้วกันนะคะ ก็เป็นลงท้ายเลข9ค่ะ9แล้วก็ลดแต้มนะคะ เพิ่มแต้มค่ะ แล้วหลักสิบนะคะ คลิปทำไมมันเอียงเอียง เลข6บวกกัน3ครั้งนะคะก็เป็นลงท้ายเลข8ค่ะท่านผู้ชม8บวก2แต้มเป็น0บวก5แต้มค่ะ เป็นเลข5แบบนี้นะมาจับคู่กันนะคะ จับคู่8 8ค่ะ80 85นะ98 90 95นะคะ08 00 05ค่ะ ตัวที่ออกที่90ค่ะ ก็เข้าที่คู่นี้นะคะ ดูงวดที่2กันค่ะ บวก8บวก0ค่ะก็ยังเป็น8นะ8บวก9ก็แล้วกันนะคะ3บวกกัน3ครั้งก็เป็นลงท้ายเลข9ค่ะ8บวก9เป็น17นะคะ 7ลดแต้มค่ะ เพิ่มแต้มแบบนี้นะคะ แล้วตัวหลักหน่วยค่ะ 4บวกกัน3ครั้งก็เป็น12ค่ะ2มาวางนะคะ เพิ่ม2แต้มเป็น4เพิ่ม5แต้มเป็น9แบบนี้ค่ะ มาจับคู่กันนะคะ เดี๋ยวนะ อย่างนี้นะ72 74 79 82 84 89นะคะจับได้9คู่นะคะแล้วก็ตัวที่ออกที่อุ้ยเป็นอะไรเนี่ย ตัวนี้นะ งวดที่3คำนวณต่อไปนะคะ9บวก4เป็น13นะคะ เอา3มาบวก9ค่ะ3บวก9ก็เป็น12ค่ะ2วางลดแต้มเป็นเลข1ค่ะเพิ่มแต้มเป็นเลข3ค่ะ แล้วเอาเลข5มาบวกกัน3ครั้งก็ยังเป็น5ค่ะบวก2แต้มเป็น7ค่ะบวก5แต้มเป็นเลข2แบบนี้ค่ะ จับคู่ค่ะ15 17ค่ะ12 25 27 22นะคะ แบบนี้ค่ะ ออกที่17นะคะ เข้าที่ตัวนี้ค่ะ แต่เวลาเราคำนวณเนี้ยเขาจะมาตรงๆนะคะแต่เวลาเราใส่เราต้องระวังต้องเอาไปกลับตัวนิดนะคะท่านผู้ชม เหมือนพี่ช้างอ่ะหลายงวดแล้วนะพี่ช้างแบบใส่ตรงๆแล้วเขาออกตัวกลับอะค่ะท่านผู้ชม มางวดที่สี่กันนะคะ เลข9เลข8ค่ะบวกกันเป็น7นะคะ นี้บวกกัน3ครั้งก็ยังเป็น7ค่ะ7 6แบบนี้นะคะแล้วก็เป็น8แบบนี้ค่ะ มันงวดไหนงวดไหนเดี๋ยวดูแป๊บนะคะ อ๋ออันนี้เป็นงวดที่เพิ่งออกไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ1บวกกัน3ครั้งค่ะก็เป็นลงท้าย เลข3นะคะ3บวก2แต้มก็เป็น5ค่ะ บวก5แต้มก็เป็น0แบบนี้ค่ะ มา เรามาจับคู่นะคะ6 3 6 5ค่ะ6 0นะคะ มัน โอ้ย มาดูตัวที่เราจับคู่นะคะ3 7 3 7 5 7 0 8 3 8 8 5 8 0นะคะ เข้าตัวนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ สีมิจิก ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมต้องดูดีๆนะคะ2ตัวบน3ตัวบน2ตัวล่างนะสีเขาจะคล้ายๆกันนะคะ มาดูงวดที่จะออกนี้นะคะท่านผู้ชมมาลุ้นกันเลยนะคะ นี่หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะแล้วก็นี่จะเป็นรางวัลที่1นะคะ บางทีท่านผู้ชมบอกว่าทำไมไม่บอกรายละเอียดเอาอะไรมาบอก หัวคลิปอธิบายทุกครั้งนะคะท่านผู้ชม อธิบายตั้งแต่หัวคลิปนะคะถ้าสมมติว่าพี่ช้างลืมอธิบายอีกรอบหนึ่งหรือลืมอธิบายซ้ำนะคะก็อยู่ที่หัวคลิปนะคะท่านผู้ชมกลับไปย้อนฟังเลยนะคะอธิบายทุกคลิปนะคะว่าเอาอะไรมาบอกอะไรนะคะ เลข2เลข0นะคะ5บวกกัน3ครั้งก็ยังเป็น5นะคะก็เป็นลงท้ายเลข7ค่ะเอา7มาวางค่ะ7ลดแต้มค่ะเป็น6เป็น8แบบนี้นะคะ มาตัวที่2ค่ะ6บวกกัน3ครั้งนะคะก็ลงท้ายเลข8ค่ะ8 8บวก2แต้มก็เป็น0ค่ะบวก5แต้มก็เป็น5แบบนี้ค่ะ ก็ยังใกล้เคียงกับที่เราลงไปเนาะเดี๋ยวเราลองจับคู่ดูก่อนแล้วก็เอาไปเทียบชนดูค่ะ งวดนี้พี่ช้างคิดว่ายังไงยังไงเราต้องถูกอีกนะคะไม่ว่า3ตัวบน หรือ2ตัวล่างนะ ช้างว่างวดนี้เราต้องถูกอีกอยู่แล้วนะคะ88แล้วก็จะเป็น80ค่ะ80เป็น885ค่ะ ที่3ตัวตรงนั้นที่3ตัวบนตรงนั้นเดี๋ยวพี่ช้างจะไปจับคู่เพิ่มอีกสัก2คู่นะคะ เดี๋ยวรอคลิปอื่นๆก่อนนะคะอาจจะได้เห็นพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชม บางท่านก็เวลาเราแก้ไขอะไรหรือเพิ่มเติมอะไรเขามองไม่เห็นไงค่ะ เขาก็ไม่เห็นเวลาออกก็บอกว่าผมไม่เห็นอาจจะเป็นแบบนั้นนะเดี๋ยวเรามาเทียบชนกันค่ะ ขอให้เป็นกำลังใจกันนานๆนะคะ ยังไงยังไงพี่ช้างก็ จะนำพาท่านผู้ชม ให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะท่านผู้ชม ขอให้ดูค่ะ นี่นะเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงก็ยังจะมีอีกอยู่นะคะเดี๋ยวพี่ช้างก็จะเอามาเทียบชนแบบนี้ทุกๆคลิปนะคะ มาเทียบชนแบบนี้ทุกๆคลิปค่ะ ตัวที่ชนกันนะคะท่านผู้ชมมีกี่ตัวเรามาดูอันนี้จะมีอันนี้จะเป็นนี่จะเป็น4คู่นะนี่จะเป็น6คู่นะคะอันนี้จะเป็น9คู่นะคะท่านผู้ชม ตัวที่ชนกันนะถ้าสมมุติว่า2สูตรนี่เขาชนกันที่ตัวนี้นะคะ87ค่ะนี่ก็87นะคะ แล้วมีตัวไหนอีก มีแค่ ชุดเดียวนะ2สูตรนี่ชนกันนะคะแต่ตัวนี้จะชนกัน08 88นะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะคะ บางท่านนะตามไม่ถูกนะคะจับคู่ไม่เป็นไม่รู้ว่าจะไปเอาสูตรไหนนะก็รอพี่ช้างนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าท่านผู้ชมต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะคะแต่ที่พี่ช้างจัดให้นะคะก็อาจจะมีน้อยชุดนะคะถ้าเราถูกก็ถูกไปนะคะถ้าเราไม่ถูกเราก็เสียไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมก็มีประมาณนั้นนะท่านใดที่แบบว่าอย่าถูกนะคะก็อย่าพึ่งท้อนะคะท่านผู้ชมพี่ช้างก็จะพยายามหาสูตรใหม่ๆจะทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะ บางท่านนะคะก็มีเงินทุนเยอะนะคะก็อาจจะถูกเร็วได้เร็วนะคะท่านใดที่มีน้อยนะคะก็แบบค่อยๆปั้นไปนะคะ พี่ช้างก็จะจัดให้น้อยคู่นะคะถ้าว่าถูกก็ถูกไปนะคะถ้าว่าไม่ถูกเราก็ค่อยเอางวดใหม่เราก็เสียไม่เยอะนะคะเอาเป็นแบบนั้นดีกว่านะคะท่านใดที่มีงบน้อยนะคะท่านผู้ชมนะยังไงยังไงก็ น่าจะดีขึ้นมากกว่านี้นะคะท่านผู้ชมอย่าท้อนะคะสมมุติว่า รอบนี้เรายังไม่ผ่านนะคะรอบนี้เรายังไม่สำเร็จนะคะพี่ช้างก็ทำไปเรื่อยๆนะคะพี่ช้างก็แบบ เป็นคนที่ว่าถ้าฉันอยากได้ตัวนี้ฉันต้องทำให้ได้เป็นคนแบบนี้นะคะแต่พี่ช้างที่พี่ช้างคำนวณสูตรนี้ก็คำนวณมานานแล้วนะเมื่อก่อนที่คำนวณเองก็ถูกนะคะก็ถูกอยู่นะคะถูกตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม จะเอาให้ดูนิดหนึ่งนะคะทำไมถึงเอาให้ดู สูตรนี้หรือว่าคลิปนี้นะคะเมื่อก่อนพี่ช้างไม่เคยเก็บคลิปหรือไม่เคยเก็บสูตรอะไรสักอย่างเสร็จแล้วก็ทิ้งเสร็จแล้วก็ทิ้งแล้วก็ลบออกนะอันนี้จะ อันนี้ถ่ายแล้วก็ส่งให้ ญาติๆนะคะส่งให้ญาติๆนะคะก็เลยส่งให้เขาในเป็นแบบนี้เนี่ยให้ดูค่ะ อันนี้พี่ช้างยังไม่เคยลงคลิปYouTube นะคะมองเห็นไหม โอ้มองไม่เห็นเนาะ มองไม่เห็น มองเห็นไหมคะ พี่ช้างถูกตั้งแต่อันนี้มาเลยนะคะถูกตรงๆเลยอันนี้หลายงวดเลย4งวด4งวดแล้วก็มีถูกแบบตกกลับอะไรแบบเยอะแยะนะอันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ โอ้ยมองไม่เห็นเนาะท่านผู้ชมมองเห็นไหม ถูกตรงๆเลยนะคะอันนี้ส่งให้แบบญาติๆให้นะ จะมีล่างๆนี้อะไรแบบ อันนี้นานแล้วนะคะท่านผู้ชมนานแล้วนานมากๆเลยนะคะ เนี่ยไอ้ถูกตรงๆเลยนะเนี่ยอันนี้จะถูกตรงๆเลยนะคะ นานมากนะคลิปนี้นะอันนี้พี่ช้างถ่ายส่งให้เขาถึงจะมีนะคะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ก็อย่าท้อนะคะแต่ว่าท่านใดที่ถ้าหากว่าแบบกระหน่ำใส่แบบนั้นเยอะๆแล้วกลัวเวลาเราไม่มีทุนมาปั้นอีกนะคะเวลาเราเล่นอะไรแบบเล่นเผาๆนะคะท่านผู้ชมนะค่อยๆปั้นทุนขึ้นมาค่ะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาพบกันอีกชุดหนึ่งนะคะอีกคลิปหนึ่งนะคะจะเป็น2ตัวล่างเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะ